การจอดรถ กีดขวาง ทางเข้าออกหน้าบ้านคนอื่น การกระทำดังกล่าวนั้น ผิด ตามกฎหมายแพ่งและก็กฎหมายอาญา ในส่วนของกฎหมายอาญา ผิดตามกฎหมายอยู่3ลักษณะหรือ3ฉบับอันแรกก็คือผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา397ซึ่งเป็นความผิดลหุโทษซึ่งกฎหมายได้วางหลักไว้ว่าผู้ใด ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับบุคคลอื่น โทษของมันก็จะมีโทษปรับ ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ กฎหมายฉบับต่อไปหรือลักษณะต่อไปก็คือผิดตามพรบการจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 55 ซึ่งวางหลักกฎหมายไว้ว่า ห้ามไม่ให้ หยุดรถหรือจอดรถในลักษณะ กีดขวางทางการจราจรซึ่งอัตราโทษปรับไม่เกิน500 บาท ผิดตามพรบเทศบัญญัติหรือ ข้อบัญญัติ ความผิดทางแพ่งเนี่ย กรณีแรกก็คือผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1337 ซึ่งได้วางหลักกฎหมายไว้ว่า เจ้าของบ้านหรือเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มีสิทธิ์ห้ามไม่ให้บุคคลใด ใช้ที่ดินรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของคนอื่น หรือห้ามใช้ที่ดินของบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตกรณีเช่นนี้ การจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ รุกล้ำที่ดินของคนอื่นหรือใช้ที่ดินของบุคคลอื่นโดยที่เจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาต ความผิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งต่อมาก็คือผิดฐานละเมิด นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ซึ่งได้วางหลักกฎหมายไว้ว่า ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ กระทำต่อบุคคลอื่นทำให้เขาได้รับความเสียหาย ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนข้อแนะนำนะครับในกรณีที่พบเห็นว่ามีการจอดรถขวางประตูทางเข้าออกที่หน้าบ้าน ลำดับแรกนะครับเมื่อพบเห็นแบบนั้นก็ให้ถ่ายภาพ รถพร้อมกับทะเบียนรถ คันที่เกิดเหตุไว้ อันดับที่2ให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เทศกิจเพื่อให้มายังที่เกิดเหตุ อันดับที่3แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาทำการเคลื่อนย้ายรถการเกิดเหตุนั้นออกไปอันดับที่4ก็คือ ห้ามนะครับห้ามเลยห้ามทำลายรถคันนั้นนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือใช้สิทธิทางศาลโดยการฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวครับ